สวัสดีค่ะ วันนี้ก็สิ้นสุดการรอคอยนะคะ ไปกับ โมเดลกล่องนี้นะคะ ซึ่งโมเดลเนี้ยถ้าแฟนพันธุ์แท้ของหนังสยองขวัญก็จะรู้ว่าเป็นโมเดลของใครนะคะ นั่นก็คือโมเดลของจุนจิ อิโต้นะคะ ซึ่งเป็นปรมาจารย์ด้านกับละครสยองขวัญหรือว่าด้านการ์ตูนสยองขวัญที่เป็น manga ที่แบบว่าถ้าใครมาสายเนี้ยสายของสยองขวัญเนี่ยก็จะต้องรู้จักอาจารย์จุนจิ อิโต้เป็นแน่แท้นะคะ character ของกล่องค่ะก็จะเป็นเอ่อเห็นว่ากล่องก็สวยมากเลย ก็จะเป็น character ของลายเส้นของอาจารย์จุนจิที่เรา คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะคะ ภายในก็จะมีอยู่ทั้งหมด หก ตัวค่ะ ก็จะเป็นอ่าทั้ง หก ตัวตรงนี้นะคะ ซึ่งจะบอกว่าตื่นเต้นมากๆเลยกว่าที่จะได้กล่องนี้มานะคะ เนื่องด้วยเป็นคนที่ชื่นชอบอาจารย์จุนจิเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะคะ แล้วยิ่งโหเห็น set box เนี่ย เอ่อมันใหญ่มากนะคะ แล้วก็ไม่ไม่กล้าที่จะ แกะเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะพร้อมๆกันนะคะ ตึ้ง นี่ค่ะหกตัว หก ตัวเนี่ยจะเป็นตัวละครที่เป็น character เด่นๆของอาจารย์จุนจิ ซึ่งถ้าใครอยู่สายเนี้ยก็จะรู้ว่าอ่ะก็จะมีอันนี้ก็คือเป็นนางแบบนะคะ ตอนนางแบบแล้วก็โชอิจิค่ะ แล้วก็ชายหนุ่มในสามแยกปริศนานะคะ อันนี้โทมิเอะค่ะ แล้วก็อันเนี้ยที่ไม่แน่ใจว่าเป็นใคร เพราะว่า เออก่อนแรกคิดว่าเป็นโทมิเอะแต่ดูไปดูมาอ้าวไม่ใช่หรอ เออก็เดี๋ยวถ้าใครทราบก็บอกหน่อยนะคะ แล้วก็สาวน้อยหอยทากค่ะ อ่าเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันเลยนะคะ แล้วต้องเอาฝั่งนี้มาจึง อ่า อ่า ปิ้ง นะคะอ่าเดี๋ยวเรามาทีละกล่องนะคะ กล่องแรกนะคะอ่าเดี๋ยวเรามา เดี๋ยวเอากล่องมาเก็บก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูว่ามันจะมีอะไรในกล่องนี้ เอาจริงๆอ่ะเขาจะให้ฉีกตรงนี้นะคะ แต่ว่าดิบอะไม่กล้าฉีกเพราะว่าเสียดายนะคะ ขอแกะตรงนี้แล้วกัน โอ้ยว้า อ่า อ่านะคะตัวแรกที่เราจะมาโชว์เพื่อนๆก็คือตัวนี้ค่ะ ท่านเรน อันนี้เป็นสาวน้อยหอยทากนะคะ เอาจริงๆอ่ะตอนเนี้ยไม่เคยดู เอาจริงๆก็คือตอนเนี้ยไม่เคยดู แต่ว่า ก็ไปเห็นในใน TikTok ที่ค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็เอ้ยสวยดีเนาะตัวนี้นะคะ อืม อ่ะนะคะ อันนี้มาในกล่องพลาในกล่องพลาสติก เพราะว่าดิคิดว่ามันน่าจะเป็นประเด็นเรื่องของ detail ของตัวของเอ่อหงอยของหอยทากตัวเนี้ยที่มัน น่าจะหักอะถ้าสมมุติใส่พลาสติกมาเฉยๆ เห็นไหมแต่พอมาตั้งสวยมากนี่ ตั้งไม่ได้อีก อ๋อ เอ้ที่ตั้งอ่ะมันจะมีถึงขั้นว่าเป็นแบบเออให้รู้ว่าด้านไหนเออมาด้านนี้สวยมากเลยนะคะเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อ่าสำหรับตัวนี้ก็เอาไปเก็บนะคะอ่ะตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปคือตัวไหนเอ่ยท่านท่านเดี๋ยวเราตกลงกันเนอะเราจะไม่แกะด้านบนของกล่องเสียดาย เราใช้วิธีการฉีกๆเอา อ่า นะคะอ่าโอ้ตัวนี้ชอบเป็นพิเศษเลยค่ะ น่าจะแบบชอบที่สุดสำหรับ character ของของเอ่อคลังสยองนะคะอ่าปุ้ยไม่รู้ว่าเพื่อนๆชอบตัวไหนแต่ว่าดิว่าชอบตัวนี้ก็คือโชอิจินะคะ สาเหตุที่ชอบโชอิจิเพราะว่า character ของเขามันกึ๋อๆดี ระหว่างการแบบเป็นปีศาจเป็นผีอะหรือว่าเป็นคนก็จะมีแบบเวลาแบบคุยกันเรื่องนี้ก็จะเถียงกันพอสมควรว่าเอ๊ะตกลงโชอิจิอะมันเป็นผีหรือมันเป็นคนกันแน่นะคะ มันจะเป็นคนที่แบบมีความ dark dark ลึกๆลับแล้วก็ หุยสวยมากเลยอะนะคะ แล้วก็แปลกๆประหลาดๆนะคะ ก็จะชอบ character ของตัวละครนี้เป็นพิเศษค่ะ อ่านะคะ เวลาใส่แท่นต้องใส่ให้ถูกด้วยเพราะแท่นมีชื่อนะคะ เดี๋ยวเขาจะเสียใจว่าเฮ้ยทำไมเราจะไม่รู้จักชื่อเราหรอใส่ชื่อเราผิดนะคะ ปึ้งอุ้ย อ่ะ นี่คือโชอิจิค่ะ detail ของโชอิจิจะคล้ายกับเอ่อหอยทากสาวน้อยสาวน้อยทากเนอะเพราะว่า detail ของโชอิจิเนี่ยมันจะมีแบบตะปูมันจะมีฉากหนึ่งที่เขาไปทำแบบเหมือนพิธีกรรมทางไสยศาสตร์แล้วก็จะมีการคาบตะปูแล้วก็มีเทียนมีผ้าผูกหลังด้วยซึ่งถ้ามาในซองพลาสติกเฉยๆเนี่ยน่าจะไม่รอดนะคะก็เลยใส่ตัวครอบของพลาสติกแข็งมาด้วยนะคะสวยมากดูสิ อุ้ยสวยจังเลยอ่ะ อ่ะต่อไปค่ะเป็นตัวไหนต่อนะคะ เพื่อนชอบตัวไหนเป็นพิเศษสามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ อ่าตัวนี้ค่ะ อ่ะ ตัวไหนเอ่ยเอออ่าตัวเอกของเรื่องอีกเช่นเดียวกันนะคะโทมิเอะค่ะ เอ่อ โทมิเอะก็จะเป็นแบบละครตัวละครที่โผล่มาแล้วหลายตอนนะคะแล้วก็มันจะมีความ เอ่อเป็นกึ่งกึ่งปีศาจกึ่ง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 คนปกติแต่มันมีความเป็นคนปกติน้อยมากเลยนะอ่าอันนี้ก็คือ character เด่นๆของโทมิเอะนะคะคือจะมีภาคของความเป็นปีศาจแล้วก็ภาคของความเป็นผู้หญิงสวยมากๆเลยคนหนึ่งซึ่งโทมิเอะเนี่ยจุดสังเกตก็คือเธอจะมีไฝอยู่ใต้ตาตรงเนี้ยด้านใต้ตรงเนี้ยนะคะซึ่งถ้าแบบเออใน ในประเทศไทยเนี่ยมันก็จะเพิ่งมีหนังเรื่องนึงเนาะซีรีส์ที่แบบนางเอกเป็นแนนโนะนะคะบางคนก็บอกว่าแนนโนะก็จะมีความคล้ายกับโทมิเอะค่อนข้างที่จะมากเนาะสวยไหมสวยมากเลยนะคะโทมิเอะก็เป็นผู้หญิงสวยคนหนึ่งแหละถ้าดูหน้าหน้าใกล้ๆเนี่ยก็สวยมากๆเลยคนหนึ่ง อ่ะไปแล้วสามตัวค่ะไปต่อค่ะตัวต่อมา โอ้โหกล่องยับกล่องยับ เอ่ออ๋อโอเคบางตอนดิบต้องแจ้งว่าดิบก็ไม่ได้แบบบางคือดูอะถามว่าดูเยอะไหมดูเยอะแต่ว่าก็จำไม่ได้ว่านี้มาจากตอนไหนนะคะแต่อันนี้คือตอนนางแบบซึ่ง ว่ามันแบบเกินความคาดหมายนะเพราะว่าถ้าเราอ่านซีรีส์เออเราอ่านละครตอนนี้จริงๆเราจะพบว่านางแบบเนี่ยมันจะมาใน character ที่แบบค่อนข้างจะสยดสยองหน้าตาน่ากลัวตัวใหญ่แล้วก็เอ่อปากแบบฉีกนะคะแต่ว่าพอมันเอามาทำเป็นโมเดลอ่ะเดี๋ยวว่ามันมีลักษณะที่แบบเฮ้ยสวยดีนะมันดูมี character มันดูแบบมี มีความลึกลับมันไม่ได้น่ากลัวเออมันไม่ได้ไม่ได้น่ากลัวแบบที่เราคิดว่ามันจะต้องน่ากลัวแบบนี้ ตัวเดือยของเขาอ่ะมันมีมันไม่ได้กลมไปซะทีเดียวนะคะมันจะมีแบบติ่งนิดนึงเพื่อให้เราสามารถแบบวางตำแหน่งของโมเดลเนี่ยได้ถูกต้องตาม stand นะคะเขาก็น่าจะคำนวณมาแล้วว่าถ้าวางแบบนี้มันทำให้ส่งผลให้ตัวโมเดลมันมันสวยนะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้อันนี้คือตอนนางแบบนั่นเองค่ะ ลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็นตอนอะไรเหลืออีกเอ่อไม่กี่ตอนแล้วเหลืออีกสี่ตัวนะคะอ่าลำดับต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ฟึ้งฟึ้งฟึ้งอ่าตัวนี้หล่อเท่นะคะตัวนี้จะเป็นเรื่องของตอนที่มันเป็นสามแยกอะแล้วเหมือนกับว่าถ้าสามเราไปเจอใครในตอนในสามแยกเนี้ยแล้วคนในสามแยกอะเขาพูดอะไรกับเราพูดเรื่องดีมันก็จะเป็นเรื่องดีพูดเรื่องร้ายมันก็จะเป็นเรื่องร้ายนะคะนี่มาดูซิว่า มันหล่อเท่จริงไหมนะคะอันเนี้ยถ้ามองอ่ะให้ดิฟคิดอ่ะดิฟคิดว่ามันจะเป็นตัวละครที่หน้าตาดีที่สุดในฝั่งผู้ชายเนาะของลายเส้นของอาจารย์จุนจินะคะเพราะว่ามันหล่อเท่จริงๆอ่ะเดี๋ยวเรามายืนใน stand ให้ดูนะคะ หล่อเท่จริงไหม ถ้าจำไม่ผิดอ่ะเหมือนกับตัวละครตัวนี้มันจะมีสองสองแบบสองภาคอะค่ะก็คือตัวดีกับตัวร้ายแต่ว่าหน้าตาเหมือนกันนะแต่ว่าเป็นแบบเหมือนดำกับขาวนะคะอ่า หล่อเท่จริงด้วยนะคะอ่าอันนี้ก็จะเป็นเอ่อตัวละครในตอนของสามแยกนะคะ มาต่อค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ อ่าตัวสุดท้ายจะเป็นตัวอะไรอ้าวจะต้องมันเดาทำไมล่ะเออตัวสุดท้ายเนี่ยมันมาจากเรื่องอะไรอ่ะถ้าใครรู้ว่าบอกดิบหน่อยสิดิบแยกเดี๋ยวดิบคงต้องไปหาข้อมูลก่อนแรกจะหาข้อมูลก่อนทำคลิปแล้วก็ลืมนะคะตัวนี้เป็นตัวที่ดิบว่ามันสวยมากๆอีกตัวหนึ่งเลยนะเพราะว่ามันก่อนแรกที่บอกว่านึกว่าเป็นโทมิเอะแต่ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่มันไม่ได้ มันไม่น่าจะมีโทมิเอะสองตัวเนาะ ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะอันนี้ก็น่าจะชื่อประมาณอะไรอ่ะมิโดริอะไรสักอย่างหนึ่ง นะคะอ่า มันก็ถ้าสังเกตว่าที่ทำไมจะบอกว่าไม่ใช่โทมิเอะเพราะว่ามันไม่มีไฝใต้ตานะคะ เออ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ stand มันมาสวยเนาะมันแบบตรงๆซื่อๆนิ่งๆแล้วก็แบบไม่มีลูกเล่นเยอะแต่ว่ากลับดูแบบมีเสน่ห์อีกตัวหนึ่งนะคะค่ะนี่ก็คือการรีวิวในส่วนของโมเดลในส่วนของคลังสยองนะคะลายเส้นของอาจารย์จุนจิ อิโต้ซึ่งเป็นโมเดลที่รอคอยมานานมากและในที่สุดเราก็ได้เป็นเจ้าของสักทีหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะรวมให้ดูทุกตัวเนาะว่าเป็นอย่างไรสวยไหม อืมชอบตัวไหน เป็นแบบตัวใหญ่มากนะคะอืม เออ อ่าตัวใหญ่มากเลยอุ้ยใส่ไม่หมดเอาโทมิเอะมาไว้ด้านหน้า เอานี้มาไว้ด้านหน้าดีกว่านะคะอ่า อย่างนี้นะคะอ่า สวยไหม ชอบตัวไหนแล้วก็ ชอบตัวไหนเป็นพิเศษนะคะหรือว่าตัวไหนสวยงามเป็นพิเศษก็บอกกันได้นะคะประมาณนี้ นะคะเออบางหอยทาก แรกค่ะนางเอกของเรา โทมิเอะค่ะเป็นยังไงสวยไหมเอ่ยอ่าดู detail รอบๆนะคะก็ เออในส่วนของหน้าที่แยกออกมามันมี detail ที่สวยมากเลยนะก็แล้วก็เรื่องของเส้นผมนี่อยากให้เพื่อนๆเห็นจังเลยว่าเส้นผมอ่ะมันเป็นแบบเป็นแบบเส้นขีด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 ไม่ได้เป็นโมเดลแบบแข็งๆที่แบบเคยเห็นกันมานะคะก็โอ้ยดีใจมากประทับใจมากสำหรับตัวนี้นะคะอันนี้คือโทมิเอะนั่นเองจ้า ลำดับต่อไปเป็นสาวนางแบบของเรานะคะสาวนางแบบของเราก็จะมีเอ่อหน้าตาที่สวยสะนะคะจริงๆอะ detail มันมีถึงขั้นว่ารูต่างหูนะคะก็จะมีรูต่างหูเห็นเลยว่าเออเจาะหูมีความเป็น fashionista นะคะแล้วก็มีความเป็นแบบว่าเออแต่งตัวหน่อยๆนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าหน้าอาจจะดูแบบดูแบบลักษณะที่ดูสวยสง่ามากกว่าในเรื่องเนาะในเรื่องมันก็จะมียิ้มแล้วก็เห็นแบบฟันเป็นซิกๆที่น่ากลัวด้วยนะคะลำดับต่อมาก็คือสาวน้อยคนนี้นะคะอ่า ก็เฮ้ยตาถลนออกมาตัวนี้ถ้ามองดึกๆค่อนข้างที่จะน่ากลัวเนาะเรื่องของแค่ดวงตาก็กินขาดและสำหรับเออบอกความรู้สึกทั้งหมดของ character ของตัวละครเรื่องนี้นะคะ อย่าลืมนะถ้าใครมี detail เพิ่มเติมสำหรับตัวเนี้ยรบกวนนะแจ้งมาหน่อยนะคะ ก็อยากรู้เหมือนกันว่าเธอคือใครนะคะ ก็เป็นตัวละครปริศนาที่ที่ดิมีอยู่นะคะ มาพบกับความหล่อเท่นะคะของชายหนุ่มที่อยู่ที่บริเวณสี่แยกนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเขาตอบอะไรมาชีวิตของเราจะเป็นไปตามนั้นนะคะ character ของละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ดูดีดูหล่อดูเท่มากเลยนะคะ ซึ่งโดยปกติเราจะเห็นว่าตัวละครของอาจารย์จุนจิเนี่ยจะไม่ค่อยมีแบบหูหล่อขนาดนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะแบบเหมือนเน้นว่าเป็นตัวละครที่ดึงดูดคนเวลาที่คนผ่านไปที่สี่แยกแล้วก็อยากที่จะไปพูดไปคุยกับเขาค่ะโอ้โหแบบ character แบบ สวยแบบเป็นดูดีมากเลยนะสำหรับตัวนี้เนี่ยค่ะมาพบกับสาวน้อยหอยทากของเรานะคะ ก็ในส่วนของหอยส่วนของทากอ่ะคือเหมือนกับว่าตัวหน้าของผู้หญิงอาจจะกลายเป็นในส่วนของเปลือกหรือว่ากระดองของหอยทากแทน แล้วก็มีหอยทากทากเพิ่มเพิ่มออกมานะคะ ซึ่งมันก็จะทำตัวละครออกมาที่สวยมากเลย แล้วก็ในตัวของไม้อะใส่ detail ไปแบบเหมือนไม้จริงๆเลยนะคะ แล้วก็ส่วนของหน้าตาของสาวน้อยก็ดูแบบเศร้าสร้อยดูแบบ ทรมานนะคะ ต้องเก็บดีๆเนาะเดี๋ยวเขาของทากจะหักไปได้นะคะ และทุกคนคงเดาออกว่าดิฟจะเก็บตัวไหนเป็นตัวสุดท้ายนะคะ ตัวสุดท้ายก็คือโชอิจิค่ะ สาเหตุที่แบบ ชอบโชอิจิเนาะไม่รู้ว่ามีใครชอบเหมือนดิฟหรือเปล่านะคะ โชอิจิจะเป็นตัวละครที่ดูแล้วมันมีทั้งความตลก มีทั้งความลึกลับ มีทั้งความน่ากลัว มีทั้งความน่าสงสาร มีทั้งความน่าเกรงขาม มีทั้งความทุเรศทุลังอะไรปนกันอยู่ในตัวละครตัวนี้นะคะ ก็เลยทำให้แบบว่าเป็นตัวละครเอกที่หลายๆคนชื่นชอบในส่วนของโชอิจินะคะ แต่ว่าโชอิจิมันไม่ได้แขนขาดนะ เอาจริงๆ แต่ว่าน่าจะเป็นวิธีแบบสไตล์การปั้นที่ คงแขนไว้อันนึงสำหรับถือค้อนในการทำพิธีกรรมต่างๆอ่านี่ก็คือเอ่อโมเดลที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะชอบกันหรือเปล่าเอ่ยอ่ะหันหน้ามาหาเพื่อนหน่อย อืมชอบกันหรือเปล่าเอ่ยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมค่ะ